เบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักสอบ อันนี้ข้าวเหนียว
มันไปเฮ็ดงานบ่ได้นอนหลายมื้อแหม เออ เมื่อวานนี่ก็ฝนเข้าเบิดเหมือนบ่ล่ะ
เออ
ไปกินนั่นก็บ่ได้นอนสิ เวียนหัวสั่น
แม่น
เดี๋ยวนี้นะ
ไงพี่น้องไง
ก็รู้อยู่ว่าแม่อยากเที่ยว
เออ
แต่ว่าเจ้าของก็สิบ่ไหวก็มีความ
หลานเจ้าของนาพี่น้อง สวัสดีครับ ดีจ้า <laughs> มาลุ้นกันพี่น้องจะได้จักสอบข้าวเหนียวนี่ สงสัยสิหลุดปีที่แล้วแล้วมั้ง ยายไปขนจนหน้าแตกหน้า เหี้ยย่อยเหี้ยยังมันหรอ เลยพักให้เด็กน้อยเขาเฮ็ด อันนี้หน้าน้องชายยาย แล้วไปแล้วทุ่งหนึ่งของน้องสาวบ่ได้ไปซ้ำ แกล้งว่าบุ กำลังยุ่มยำยุ่มยำพี่น้องย่างข้าวเจ้า ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยจ้างเกี่ยวกับแพง ค่อยเด็กน้อยเขาเฮ็ดได้ย่ายเฮียแตกเฮียแตน คนหลายอยู่พี่น้อง ได้กับข้าวลาบงัว ราบงัว เอาซอยกันซอยกันยุ่มยุ่ม <laughs> เอา ควนขึ้นมาหาควนบัดที่นี่ เออ ไม่มีหมองง่ายหรอกพี่น้องร่มควนไปควนมาอยู่ ได้จักกระสอบมาลุ้นกัน เท่านี้ละพี่น้อง ถ้าลุ้นกันว่าได้จักสอบ นับนำกันตอนสีแล้วจ้า